ครับผม มาเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับ แม่ลูกครับ แดงเข้มเม็ดบักขามครับ แม่ความสูงอยู่140บวกลบครับ ลูกแรกแล้วงัวลูกแรกครับ ครับ ลูกสาวอยู่ประมาณ5-6 เดือนครับ เปิดราคาไว้ถูกๆพี่น้อง ขายตาม สภาพตามเนื้อผ้าครับ 22,500ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับงามๆครับเมื่อลูกแรกครับ ครับ ไปผู้รับได้แล้วครับพอมีตำหนิครับ นี่สิแยกกับตะลูกก็ได้ครับผมบ่มักแม่มัน แม่มันขายับครับเอาบอกกันตรงๆข้างซ้ายนี่ยับ ครับ ลูกสาวพริกแดงครับงามๆเลยครับลูกดีเลยครับ ได้เครื่องดำเครื่องบดหูเต็มดำเต็มใบเลย ครับแยกกับลูกสาว11,500แม่ 12,500แล้วครับเด้อ เอาไปขุนเป็นเนื้อก็ได้ ไปเลี้ยงเอาลูกอีกก็ได้ครับ ส่งลูกดีอยู่ครับ ครับ แล้วแต่เดี๋ยวไปเฮ็ดจั่งใดครับเอาไปแบ่งโพดก็ได้เฮ็ดจัก15,000มันได้หาไปอยู่แล้วครับ ว่ามันเป็นตัวน้อยๆครับทั้งใหญ่ทั้งยาว เอาละ 22,500ครับ ก็โทรมาให้ดอกเมื่อวานนะครับ เก็บไว้ถามลูกถามเมียอยู่ ครับคือสิบ่พร้อมครับเดี๋ยวเบิ่ง ครับบ่เป็นหยังครับ นั่นล่ะสะดวกพร้อมจั่งว่ากันครับผม นั่นล่ะ ลูกสาวงามๆครับเอาตามนี้ล่ะครับ 22,500ครับ คู่นี้ขายแล้วครับ คู่จันทรอด รอส่งผลได้ครับส่งขอนแก่นครับเมืองพ้นครับนี่ แม่ลูก รอส่งผลมื้ออื่น นี่ว่าสิไปแล้วล่ะ พ่อกระเทือนบ่าย 3บ่าย 4มันทั้งครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนสิตก ครับสิบ่เขียวรถปานใด มื้ออื่นเช้ายังสิไปครับ นั่นล่ะพี่น้อง มักตัวใดก็โทรมาครับเอาไปเบิดก็ได้ พอเลี้ยงอยู่ดอกกัน รับได้กันบ่คิดหยังมากมายครับนั่นล่ะ คือว่าถืออยู่ คันบ่มีตำหนิมันก็สิ30,000พุ่นล่ะงัว ครับผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ